สวัสดีค่ะนักเรียนชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ และในวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในหัวข้อวัฏจักรชีวิตของสัตว์ค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำการทบทวนบทเรียน วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ และวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวค่ะ หลังจากที่เราทบทวนบทเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปทำแบบฝึกหัดค่ะ 1 หน้าในหน้าที่ 46 ค่ะ วิธีการส่งแบบฝึกหัดนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ หน้าแบบฝึกหัดในหน้าที่ 46 ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปทำการทบทวนพร้อมๆกันเลยค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ แบ่งออกเป็น2แบบ ตามลักษณะการออกลูก คือ 1. สัตว์ออกลูกเป็นไข่ 2. สัตว์ออกลูกเป็นตัวค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่ แบ่งออกเป็น2แบบ คือ 1. สัตว์ออกลูกเป็นไข่ มีวัฏจักรชีวิต 3 ระยะ 2. สัตว์ออกลูกเป็นไข่ มีวัฏจักรชีวิต 4 ระยะค่ะ สำหรับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นตัวมี2ระยะค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่ที่มีวัฏจักรชีวิต3ระยะ แบ่งเป็น2กลุ่ม คือ 1. เมื่อตัวอ่อนฟักออกจากไข่แล้ว จะมีลักษณะคล้ายกับพ่อแม่ เช่น ไก่ จิ้งจก งู ปลา ตั๊กแตน แมลงสาบ ที่2นะคะ เมื่อตัวอ่อนฟักจากไข่แล้ว ตัวอ่อนจะมีลักษณะเปลี่ยนแปลงรูปร่าง จนถึงตัวเต็มวัย จึงมีลักษณะเหมือนพ่อแม่ เช่น กบค่ะ ตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของไก่ สำหรับตัวอย่างนี้นะคะ จัดอยู่ในกลุ่มที่1นะคะ ของสัตว์ออกลูกเป็นไข่ที่มีวัฏจักรชีวิต3ระยะนะคะ เมื่อตัวอ่อนฟักออกจากไข่แล้วก็จะมีลักษณะคล้ายกับพ่อแม่นะคะ ค่ะ ในตัวอย่างนี้ครูจะยกตัวอย่างคือไก่นะคะ ในระยะที่1นะคะ ก็คือระยะที่เซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมีย ปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้นะคะ ก็จะเป็นไข่ออกมา จากนั้นนะคะก็จะพัฒนากลายเป็นตัวอ่อนระยะที่2 ก็คือระยะที่ตัวอ่อนฟักออกจากไข่นะคะ ก็จะมีรูปร่างคล้ายกับ พ่อแม่มันนะคะ แต่สีเนี่ยยังไม่ใช่นะคะ แต่มีรูปร่างคล้ายๆกันนะคะ จากนั้นก็จะพัฒนานะคะ ก็คือโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนถึงระยะที่ 3 ก็คือเป็นระยะที่เจริญเติบโตเต็มที่นะคะ พร้อมสืบพันธุ์ แล้วก็ขยายพันธุ์นะคะ พอตัวเองสืบพันธุ์นะคะ ก็จะมีไข่นะคะ ก็จะไประยะที่ 1 ใหม่ พอมีไข่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะฟักออกมาเป็นตัวอ่อน จากตัวอ่อนก็เป็นตัวเต็มวัย เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เรามาดูวัฏจักรชีวิตของกบกันต่อเลยนะคะ วัฏจักรชีวิตของกบก็เป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีวัฏจักรชีวิต 3 ระยะนะคะ อยู่ในกลุ่มที่ 2 เมื่อตัวอ่อนฟักออกจากไข่แล้ว ตัวอ่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะ จนถึงตัวเต็มวัยจึงมีลักษณะเหมือนพ่อแม่นะคะ เช่นกบ วัฏจักรชีวิตของกบเนี่ยนะคะ เราดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ระยะที่ 1 คือไข่ ไข่ก็จะเป็นลักษณะวุ้นๆใสๆ จะอยู่ในน้ำนะคะ จากนั้นก็จะพัฒนากลายเป็นลูกออส เราจะสังเกตได้ว่าลูกออสเนี่ยมันเป็นตัวกลมๆเล็กๆ แล้วก็มีหางใช่ไหมคะนักเรียน เป็นระยะที่ 2 จากนั้นเนี่ยก็จะค่อยๆพัฒนานะคะ กลายเป็นระยะที่ 3 คือตัวเต็มวัย พอระยะที่ 3 ก็จะไม่มีหางแล้วนะคะ ก็กลายเป็นช่วงระยะที่เจริญเติบโตเต็มที่พร้อมสืบพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์ พอตัวเองไปสืบพันธุ์นะคะ ผสมพันธุ์นะ ก็จะมีไข่ออกมาเป็นวุ้นใสๆ ก็คือกลับไปที่ระยะที่ 1 ใหม่ คือระยะที่เซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมีย ปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้นะคะ จากนั้นก็จะพัฒนากลายเป็นลูกออสซึ่งมีหางนะคะ มีหางตัวกลมๆ แล้วตัวเองก็มีหางมีขาออกมานิดหน่อยนะ แล้วจากนั้นก็จะค่อยๆพัฒนากลายเป็นตัวเต็มวัยก็คือเหมือนกบเหมือนพ่อแม่มันเลยนะคะ แล้วก็สืบพันธุ์ต่อไปค่ะ สัตว์ออกลูกเป็นไข่มีวัฏจักรชีวิต 4 ระยะ เช่น ผีเสื้อ แมลงวัน เต่าทอง ยุง ด้วงกว่าง หิ่งห้อย สัตว์กลุ่มนี้เมื่อฟักออกจากไข่แล้ว ตัวอ่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง จนเมื่อถึงตัวเต็มวัย จะมีลักษณะเหมือนพ่อแม่ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ มีวัฏจักรชีวิต 4 ระยะนะคะ ในตัวอย่างนี้คุณครูก็จะยกตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อนะคะ เหมือนในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์หน้าที่ 43 นักเรียนสามารถดูตามคุณครูได้เลยนะคะ จากในหนังสือ วัฏจักรชีวิตของผีเสื้อนะคะ ก็จะเริ่มจากนะคะ ระยะที่ 1 ก็คือ ระยะที่เซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้ก็จะเป็นไข่ออกมา จากนั้นก็จะพัฒนานะคะกลายเป็นระยะที่2นั่นก็คือตัวอ่อน คือระยะที่ตัวอ่อนฟักออกจากไข่นั่นเองค่ะ กลายเป็นหนอน พอตัวเองกลายเป็นหนอนแล้วเนี่ยก็จะค่อยๆพัฒนากลายเป็นดักแด้อยู่ในระยะที่3คือตัวอ่อนระยะสุดท้ายที่รอลอกคราบนะคะ เพื่อเจริญไปเป็นตัวเต็มวัยค่ะ จากนั้นก็จะไปที่ระยะที่4นะคะ เป็นตัวเต็มวัยแล้ว เป็นผีเสื้อเต็มตัวแล้วนะคะ เป็นระยะที่เจริญเติบโตเต็มที่พร้อมสืบพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์ค่ะ พอตัวเองไปผสมพันธุ์นะคะ ตัวเองก็จะมีอะไรคะ ไปเป็นระยะที่1ใหม่นะคะ เป็นไข่ มีไข่ จากไข่ก็จะกลายเป็นระยะที่2คือตัวอ่อนนะคะ จากระยะที่2ก็พัฒนากลายเป็นระยะที่3ก็คือดักแด้ จากดักแด้ก็ถึงพัฒนากลายเป็นตัวเต็มวัยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ วนเวียนไปเรื่อยๆนะคะ เป็นวัฏจักรชีวิตค่ะ ไปเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวจะมี2ระยะนะคะ ก็คือระยะตัวอ่อนแล้วก็ระยะตัวเต็มวัยค่ะ ทีนี้ในนี้คุณครูจะยกตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของสุนัขนะคะ วัฏจักรชีวิตของสุนัขมี2ระยะนะคะ เริ่มจากระยะที่1นะคะ คือตัวอ่อนที่ออกจากท้องแม่นะคะ จะมีลักษณะคล้ายพ่อแม่ แต่มีขนาดเล็กกว่าและอวัยวะต่างๆยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะคะ รูปร่างนะคะ ก็จะคล้ายๆกับพ่อแม่ของมันนะคะ จากนั้นมันก็จะค่อยๆเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ กลายเป็นตัวเต็มวัยในระยะที่2 คือระยะที่เจริญเติบโตเต็มที่ จะมีขนาดตัวและอวัยวะต่างๆ เหมือนพ่อแม่ พร้อมสืบพันธุ์ แล้วก็ขยายพันธุ์ค่ะ แนวทางการดูแลให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์ดำเนินต่อไป สัตว์ถือเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า เพราะช่วยรักษาสมดุลในธรรมชาติ และช่วยให้ธรรมชาติมีความงดงาม ดังนั้นเราต้องช่วยกันอนุรักษ์สัตว์ ไม่ให้ลดจำนวนลงหรือสูญพันธุ์ไป การดูแลวัฏจักรชีวิตของสัตว์ให้ดำเนินต่อไป เป็นหนทางหนึ่งในการอนุรักษ์สัตว์ ซึ่งมีแนวทางในการปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1. ไม่ล่าสัตว์หรือจับสัตว์น้ำในฤดูผสมพันธุ์และวางไข่ 2. ไม่ตัดไม้ทำลายป่าซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ 3. หลีกเลี่ยงการทิ้งขยะหรือฝังขยะอันตรายลงดิน เผาทำลายหน้าดิน หรือการใช้ยาฆ่าแมลง ฉีดพ่นต้นพืช ซึ่งทำให้ดินเสื่อมสภาพ 4. อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทุกประเภทให้มีคุณภาพดีเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ 5. หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ส่งผลเสียต่อสภาพอากาศ เช่น การปล่อยควันจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือรถยนต์ การเผาขยะค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 46 นะคะ ในหน้าที่ 46 นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดพัฒนาการเรียนรู้ที่ 2 เขาให้เราดูภาพและตอบคำถามให้ถูกต้องค่ะ จากในภาพนะคะ ก็จะมีภาพทั้งหมด 12 ภาพนะคะ ซึ่งมันเป็นภาพวัฏจักรชีวิตของสัตว์ แต่ว่าเขาไม่ได้เรียงลำดับให้เรานะคะ มันปนมั่วกันไปหมดเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเขาจะให้นักเรียนตอบคำถาม 2 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ จากภาพมีสัตว์อะไรบ้าง นักเรียนก็ลองสังเกตดูทั้ง 12 ภาพนะคะว่าในภาพเนี่ยมันมีสัตว์ทั้งหมดกี่ชนิดนะคะ และมันมีสัตว์อะไรบ้างนะคะ นักเรียนก็เขียนลงไป จากนั้นนะคะมาดูข้อที่ 2 นำหมายเลขในภาพของวัฏจักรชีวิตของสัตว์แต่ละชนิด เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เขาให้นักเรียนเนี่ยเขียนชื่อสัตว์นะคะ ก็คือวัฏจักรชีวิตของจุดจุดจุดคือตรงที่เขาเว้นช่องว่างให้เราเขียนชื่อสัตว์ลงไปนะคะ แล้วก็จะมีช่องนะคะ ด้านขวามือสุดเนี่ยบรรทัดที่ 1 จะมีทั้งหมด 4 ช่อง ให้นักเรียนเติมหมายเลขลงไปนะคะ เรียงลำดับนะคะ ต่อมา มาดูบรรทัดที่ 2วัฏจักรชีวิตของจุดจุดจุดคือของสัตว์อะไรนะคะ ที่มี 3 ช่องก็คือมี 3 ระยะนะคะ ต่อมาบรรทัดที่ 3 วัฏจักรชีวิตของจุดจุดจุดคือของสัตว์อะไรที่มีวัฏจักรชีวิต 3 ระยะเหมือนกันนะคะ ต่อมาอันสุดท้ายวัฏจักรชีวิตของจุดจุดจุดคือก็คือวัฏจักรชีวิตของสัตว์อะไรที่มีวัฏจักรชีวิต 2 ระยะนะคะ ให้นักเรียนเติมหมายเลขลงไปนะคะ ลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านในหน้าที่ 46 ให้นักเรียนนะคะค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน แบบฝึกหัดไม่ยากใช่ไหมคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วส่งมาในไลน์ส่วนตัวคุณครูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ